แก๊งนี้จะเป็นชิสุผสมปอมนะคะ ราคาเบาๆเลย สตาร์ทตั้งแต่ 4 ใบเทาขึ้นไปนะคะ จะมีตัวผู้ 4 นะคะ แล้วก็ตัวเมีย 1 ตัวเมียจะเป็นขาวดำคนนี้ <laughs> ชื่อน้องขนมนะคะ คนนี้น่ารักไหม นี่กำลังซุกซนเลย แล้วก็แก๊งนู้นจะเป็นเพศผู้นะคะ นี่นี่นี่ เยอะแยะเลย ชุลมุนมากเลยแต่ละคน มาเร็ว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  มาเร็ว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  โอ้โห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 ใครได้ที่หนึ่งเนี่ยโอ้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 ยมันหมีเลย ลูกหมีหรือเปล่า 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 ลูกหมีหรือเปล่าเร็ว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  โอ้โห เร็ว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  กลมมาก เร็ว <laughs> ว่ายังไงลูก ไปเร็วมาเร็ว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  มาเร็วมามามาโอ้โหเก่งมากเลย เก่งมากเลย มาเร็ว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  ตกหลังเลยไข่ตุ๋นตกหลังเลย